สวนนั่นชมไปชมสวนสนธยากันเด้อ
เราว่าสวนงาม ไอ้พุ่นน่ะเบิ่งเราถ่ายวิดีโอออกของไหน
ฮะ
คุณครูมักคัก
เรางาม
อืม
เลามักแต่งสวนคือกันครูก็ได้
เออ นั่นน่ะ
ปิดเลยลูกปิดปิด
ยายคือบ่ว่าอันไทยตั้งแต่อยู่ในบ้านเขาบ้าน
โอ้ยในบ้านจะไปถ่ายเจ้าหก
เอา
ตัดสวยงามแท้
โอ้ยเขาออกมาแล้วเขาก็ปลูกเองแล้วมันเปิดน้ำปลูกแล้วถอนออกมาแล้ว
พู้นน่ะป๊าด ผักสลัด
ภาษากินมาท่านจนมาขึ้นโค่นบ่ล่ะ
ป๊า ด เป็นตาสะออน
นี่แหละความสุขของเราเลย
สลัดไทยด้วยครับนี่ครับ
พี่แค่
สลัดไทยด้วยนี่
สลัดไทย
พี่แค่ความ
ครับ
ป๊าด
สุขของเราเลิกงานมาแล้วก็อยู่แต่จังซี่ล่ะมีจนจิไล่เล่าหนีให้มาอยู่ตั้งงอกแล้วไอ้เรามานอนในกูล่ะ
ป๊าดเบิ่งบักซูกินี่อะ
พูนไอ้ต้องพาเราไปเบิ่งพุ่น
ป๊า ด เบิ่ง
มือเขาอยู่หลังบ้าน
มาสิพายางไปเบิ่งว่าพี่บอกแล้วมาพี่
เขาถ่ายเขาถ่ายวิดีโอเราบัดนี้ถ่ายวิดีโอส้มสวนบ้านสนธยาโอ้ย
กิ๊บ
บ้านบักหลาคืองามแท้
มากวาด มากวาดใบไม้ให้แหน่เด้อ ได้ยินบ่หลานสั่งอ่ะ
รีบบ้านบักหลาคืองามแท้อุ๊ย
หลานว่าจั่งใดได้ยินบ่ มากวาดใบไม้ให้แหน่เด้อว่าซั้น
ฮะ
อยู่เพื่อนแบบไม่ไร
เออ ไผไผมากวาดใบไม้
บอกที่รีบมากวด บอมันบอกให้น้องมันกวดน้องรีบมากวดไว้ไหม
บ่
ไม่ยาบันก็เลยบ่ได้เล่นน้ำซ้ำเนาะ
ลมเมื่อเนี่ยจังไรเดี๋ยวก็ออก
อือ
ผู้หนาเบิ่งไงผม
ป๊าด
ว่า
บักอื้อก็บอกกับสจวด
บักอิหยังเกาะ
บักสจวด
มัน
หมากบวบ
อาแก้มมันอาแก้มไปเล่นน้ำซุมื้อว่าสองทุ่มเอ้ยก็ไป
ป๊าดบักอึ
บักอื้อก็บักบวบ
เป็นตาสะออนเนาะ
จำพ่อละแม่ป้าปลาบักหลาอัน
บ่เขาเฮียนจังคือ
ปื๊ดโธ่
แต่ละหมื่นแต่ละเว้นหน่วยต่อขามิวกว่ามี
ดกคักดกแน่
โอ้ยแดดออกเหรอเห็นป่ะนี่
บักนี่อันบักนี่
อุ้ยกบ
มันบ่ถูกแดดมันบ่ลน
กบ กบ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 
ป๊าด
Rabbit.
เบิ่งเลยนี่ อันนี้บักบวบนี่นี่ แต่มันเป็นพันธุ์นี่
เอ้า
มันเป็นพันธุ์นี่
เกษตรกรตัวจริง
บักบวบอิหยังคือเป็นบักอึจั่งซี้อะ
บ่อันคนอื่นก็ว่าเป็นบักอือแต่มันบ่แม่นมันเป็นบักบวบ
คนอันเอาไปตำบักหุ่งได้ได้หันสนธยาว่า
โอ้ยแซ่บคือหยังมีตำแซ่บก็ตำบักแตง
นี่บ่
อืม
แซ่บก็ตำบักหุ่งอีกพี่แกลองตำเบิ่งเดี๋ยวมันมีเปียงที่มิวมัน
อืม
พู้นน่ะ
ปานแล้วข้างในเดี๋ยวจะเอาไปซิม
ไม่อยากเห็นกบ
อย่าไปจับเอา
ใช่
ซุกินี่
กบมันมากิน
ไม่ยายสิไปเล่นมินิกอล์ฟบ่
จักกันยังว่าอยู่ล่ะเบิ่ง
โอ้ยเอ้ยแก่มาไปเล่นนั้นอยู่หันอาทิตย์บางยาเนี่ย
ไม่ใหญ่เท่าใดก็
ซุกินี่ใหญ่
สี่คนหาคนมาสองร้อยแปดสิบเลย
เฮ้ยสิพ่อยเล่นจักชั่วโมง
ถูกอยู่
บักอึ
ครบด้านแล้วก็จบแล้วบ่แม่นชั่วโมงหรอกทั้งเบิดมันมีสิบเอ็ดหรือสิบสองด้านนี่ล่ะ
เรียกว่าเป็นมันงาม
เห็ดก็บ่ต้องไปเก็บไกลเลยต้นเนี่ย
พี่ข้ามเราไปเรียนดู
เห็ดออกบ่ฟังเนี่ย
ลูกพี่บ่มักอยู่เฮือน
จักก็ยังว่าบ่รู้คือกันจักออกบ่ออกเฮ็ดนั่นบ่ได้เบิ่ง
ลูกพี่บ่มักอยู่เฮือนโอ้มานี่มันผิดแผนแล้วนี่มันต้องมันฝนบ่ตก
อืม ป่าผักกูด
พี่แต้มมาเล่นได้อยู่นี่เมื่อคืนสิ
คุณน่ะ
หลายๆขอบคุณหลายๆ ได้สิกวดใบไม้บ่ล่ะ โอ้ย ไม่กินแล้ว
คันมีบ้านแบบจั่งซี้ก็บ่เข้าบ้านจักเทื่ออีหลีแหล้วเนาะ
ยาย
ก็สิอยู่แต่นำสวนจั่งซี้แหล้ว
อยู่เรือนอยู่เรือนนี่มีบ้านแต่ก็บ่เฮ็ดปานนี้ดอก อันนี้เพิ่นเฮ็ดคักโพด
เอาไปพี่แกไม่ไปตำร่องมึง
เอา
ไปตำ
เอาไปยัง
ไปตำ
ตำ พี่แกเอาอัน